เพชรบุรีจัดได้ว่าเป็นจังหวัดที่โดดเด่นในเรื่องของขนมหวาน ไม่ว่าจะเป็นขนมหม้อแกง ทองหยิบ ทองหยอด อลัว และอื่นๆอีกมากมาย แต่หากพูดถึงสตรีทฟู้ดที่เปิดร้านในยามค่ำคืนแล้ว ผมเชื่อว่าชาวเพชรบุรีไม่มีใครที่ไม่รู้จักร้านตาตือจิ้มเปรี้ยว ร้านอาหารเล็กๆ แต่เป็นตำนานคู่เมืองเพชรบุรีมาอย่างยาวนาน โดยเมนูแต่ละอย่างนั้นแตกต่างจากร้านอาหารทั่วไป เป็นเมนูที่ตาตือได้คิดค้นขึ้นมาจากประสบการณ์ในการทำอาหารในเรือสำราญ ซึ่งตาตือเคยได้ทำงานร่วมกับเชฟชาวจีน จึงได้เก็บเกี่ยวเอาประสบการณ์เหล่านี้ กลับมาเปิดร้านที่บ้านเกิดของตัวเอง ณ เมืองเพชรบุรี
วิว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 ตอนกลางคืนแล้วพายน้ำมันขึ้นแล้วมันจะแล่นเหมือนปลาประยูน
โตแล้วไปหาเมดอะไรเงี้ยเลย
แล้วเหมือนเลยแหละ ไอ้ห่าปลาประยูนนี่ว่า สักพักเนี่ย ออกแล้ว
อืม
แขนขาออกหมดเลย ไปบอกไม่แตะต้องเลยครับ กลางวันนั่นน่ะศพลอย
อ๋อ
มันจะลุ่มพุกถล่มนะช่วยล่าเขาขึ้นมาเท่าไหร่
อาหารร้านตาตือจะมีรสชาติที่จัดจ้าน กลมกล่อม อร่อยถูกปากผู้คนทั่วไป ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ร้านตาตือมีจุดเด่นที่น้ำจิ้มเปรี้ยว สูตรลับเฉพาะของตาตือ ซึ่งเป็นน้ำจิ้มที่ผู้คนนิยมทานคู่กับอาหารได้หลากหลายเมนู มีรสชาติที่เปรี้ยว กลมกล่อม ลงตัว เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของร้านตาตือ และเป็นที่มาของชื่อร้านที่ผู้คนเรียกขานในนามร้านตาตือจิ้มเปรี้ยว
ไปไหนก็ตามไปไหนก็ตาม รถเครื่องคันหนึ่งก็ตามตลกตลาดตาม